ปัจจุบันมีตัวละครอยู่ทั้งหมด 30 ตัว ในคลิปนี้ก็เลยจะมีทิปและเทคนิคการเล่นอยู่ทั้งหมด 30 อย่างเลย ซึ่งทิปการเล่นเหล่านี้เนี่ยครับ มันอาจจะช่วยทำให้คุณค้นพบอะไรใหม่ๆ หรืออาจจะไม่พบเลยก็ได้ แต่ผมก็พยายามรวบรวมทิปสำหรับทุกตัวละครมาเต็มที่แล้วนะครับ เอาเป็นว่าทิปการเล่นของแต่ละตัวละครเนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับผม และเช่นเดิมครับ สปอนเซอร์ของคลิปนี้ก็คือ Mello Topup ร้านเติมเงินเกมราคาถูกบริการไวและไว้ใจได้ ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact และก็เกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลย ตัวหลักกายภาพ ในช่วงที่เราเล่นโหมด Simulate Universe เนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวหลักเป็นสายกายภาพ เพื่อใช้สกิลเทคนิค heal ให้กับทั้งทีมได้ ตัวหลักธาตุไฟ สกิลยั่วยุของตัวหลักไฟเนี่ยครับ จะสามารถแก้ทางกับพวกศัตรูที่มันชอบล็อกการโจมตีใส่เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆเลยครับ โดยเฉพาะตอนสู้กับพี่ลิง และอย่าลืมนะครับว่าสกิลยั่วยุของตัวหลักธาตุไฟเนี่ย มันจะนับเป็นการแปะ debuff stat ที่เพิ่มเกี่ยวกับอัตราการสร้างสถานะเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยในการยั่วยุศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับ Arlan อย่างที่รู้ครับว่าตัวละครตัวนี้ยิ่งเลือดน้อย damage จะยิ่งแรง ซึ่งเราก็สามารถล็อกการ heal ของเสา heal ใน map สำหรับ Arlan เพียงแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่มันสามารถทำได้แค่ในเฉพาะ map ปกตินะครับ ในโลก Simulate Universe หรือ Memory of Chaos เนี่ยจะไม่สามารถทำได้ Asta เวลาเรามี Asta อยู่ในทีมเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าความเร็วให้กับตัวละคร damage ในทีมเลยครับ เพราะว่า ulti ของ Asta เนี่ยมันเพิ่มความเร็วได้สูงมาก และมันสูงมากพอที่จะทำเงื่อนไขของ relic ที่เป็นในส่วนของเครื่องรางจากหลาย ๆ ชิ้นได้ง่ายด้วย Bailu ตัวละครตัวนี้น่าจะเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวนะครับที่สามารถเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้กับทีมได้ ซึ่งก็สามารถนำมา combo กับตัวละครที่เน้นค่าพลังชีวิตสูงสุด อย่างเช่น Blade ได้ดีอยู่นิดหน่อยด้วยนะครับผม พี่ Blade ถ้าเราเห็นว่าตัวของ Blade เนี่ยมีการติด debuff ที่เป็น damage ต่อเนื่องจากศัตรูอยู่เนี่ยเป็นไปได้ก็อย่าพึ่งให้ตัว support ในทีมล้างออกนะครับ เพราะว่า damage ต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยทำให้ Blade สามารถเก็บ stack จาก passive ได้ไวขึ้นกว่าเดิมด้วย Bronya เราสามารถใช้สกิลใส่ตัวเองเพื่อล้าง debuff ได้ ซึ่งมันก็สามารถใช้แก้ทางกับศัตรูบางตัวที่มันชอบแปะ debuff แบบไม่จำกัด turn ใส่เรานั่นเอง น้อง Clara ตัวละครตัวนี้สามารถเล่นคู่กับน้อง7มีนาได้เข้าขากันมากๆ เพราะว่าโล่ของน้อง7มีนาเนี่ยจะมีการล่อตีนมาให้กับตัวละครตัวนั้นด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็น combo ที่ลงตัวกันดีเลย Danheng ตัวละครตัวนี้ไม่สามารถเปิดใช้งาน passive ของตัวเองได้เลย เพราะมันจำเป็นต้องพึ่งสกิลหรือ ulti จากเพื่อนร่วมทีมเท่านั้น ดังนั้นเวลาเราจะเล่น Danheng ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเนี่ย เราก็ควรที่จะหาตัวละครที่สามารถ combo กับ passive ของพี่แกได้ด้วยครับ Danheng ฉบับพรีเมียม ทุกๆการโจมตีของตัวละครตัวนี้เนี่ยครับจะมีการ buff damage มาให้กับตัวเองด้วย ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปเมื่อจบ turn ของตัวดันเหิง แต่ถ้าเราสามารถกดใช้ ulti ก่อนที่มันจะจบ turn ได้เนี่ย มันจะทำให้ตัว buff ของดันเหิงนั้นยังคงอยู่ และมันจะไปเสริม damage ให้กับ ulti ด้วยนั่นเองครับ พี่เจ ถ้าเราใส่ Light Cone ที่มีชื่อว่า Landau's Choice หรือไม่ก็ Moment of Victory มันจะทำให้พี่เจเนี่ยกลายเป็นตัวละครที่มีค่ายั่วยุแบบคงที่สูงที่สุดในเกมเลยครับ
くるくる。
การโจมตีปกติของเฮอร์ต้าเนี่ยครับจะแรงกว่าการใช้ skill ในกรณีที่ศัตรูนั้นมีเลือดน้อยกว่า 50%ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าศัตรูมันเหลือแค่ตัวเดียว และมีเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยให้เราใช้การโจมตีปกติไปเลยจะดีกว่าครับฮิเมโกะถ้าเราทำลายจุดอ่อนของศัตรูที่เป็นบอสได้เนี่ยฮิเมโกะจะสามารถปล่อย passive ที่เป็นการโจมตีต่อเนื่องได้ทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องเก็บ stack ให้ครบเลย น้องฮุก ถ้าเราอยากจะเล่นน้องฮุกเป็นตัวปั่น skill point โดยการกดโจมตีปกติแทนเนี่ย มันก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ เพราะน้องเขาเนี่ยจะมี passive ที่จะทำให้เวลาฮุกโจมตีศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้อยู่เนี่ย มันจะมี damage เสริมขึ้นมาด้วย โดย passive อันนี้เนี่ย มันจะช่วยทำให้ damage ตอนโจมตีปกติไม่ได้ขี้เหร่มากขนาดนั้น ซึ่งการเล่นแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้น้องฮุกกลายเป็นตัวละครที่ประหยัด skill point ให้กับทีมค่อนข้างมากเลยครับ นายพลจิงหยวน เวลาเราเล่นนายพลเนี่ยครับ เราต้องทำ stack ของเทพอัศนีให้ได้อย่างน้อย 6 stack เพราะเราจะได้ buff ที่เพิ่ม damage critical มาให้กับเทพอัศนีด้วย คาฟกาถ้าเราอัปเกรด test ไปจนครบเนี่ยครับ คาฟกาของเราจะมีโอกาสแปะสถานะช็อตไฟฟ้าที่สูงมาก และถ้าเราหา stat ที่เกี่ยวกับอัตราการสร้างสถานะมาเพิ่มอีกแค่ 10%เนี่ย มันก็จะทำให้คาฟกานั้นสามารถแปะสถานะช็อตไฟฟ้าใส่ศัตรูทุกตัวในเกมติดแบบ 100%แน่นอนเลยครับผม ลูก้ากับเพล่าสำหรับคนที่มีปัญหากับบอสมาราสตรักที่มันจะชอบเรียกลูกน้องมา 2 ตัว พร้อมกับมี effect heal เนี่ย เราก็สามารถใช้ลูก้ากับเพล่าในการแก้ทางบอสตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยสามารถลบ buff ของพวกศัตรูได้ทำให้เราสามารถลบ buff คืนชีพของพวกลูกน้องทั้ง 2 ตัว เพื่อปิดเอฟเฟกต์การ heal ของบอสได้ไวมากๆ แถมตัวละครทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวละคร4ดาวด้วย มันก็เลยเป็นมิตรต่อผู้เล่นที่ยังไม่มีตัวละครอย่างหลัวชาหรือไม่ก็โบเนียมากๆเลยครับผม หลัวชา อย่างที่รู้ครับว่าคุณหลัวชาเนี่ยจะฮิวแรงขึ้นตามค่าพลังโจมตี ซึ่งค่าพลังโจมตีที่ผมแนะนำให้มีเนี่ยครับนั่นก็คือ 2,000 หน่วยถึง 3,000 หน่วย เพราะผมมองว่าค่าพลังโจมตีประมาณนี้เนี่ยมันเพียงพอต่อการฮิวให้กับตัวละครในทีมแล้ว ส่วน stat อย่างอื่นเนี่ยเราควรที่จะเน้นค่าพลังชีวิต หรือไม่ก็ค่าพลังป้องกันแทน เพราะมันจะได้ทำให้หลัวชาเนี่ยไม่ตายง่ายจนเกินไปนั่นเองนะครับผม 7 มีนา passive ของน้อง 7 มีนาเนี่ยมันไม่ได้ทำงานกับโล่ของตัวเองอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันสามารถทำงานร่วมกับโล่จากทุกๆอย่างที่มีอยู่ในเกมได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโล่จากตัวละครตัวอื่น โล่จาก Light Cone หรือแม้แต่โล่จากโลกของ Simulate Universe มันก็สามารถทำให้ passive ของน้อง 7 มีนาเนี่ยทำงานได้หมดเลยครับ Natasha skill ของ Natasha นั้นสามารถแก้ทาง damage ประเภท DoT ได้ดีเลยครับ เพราะว่า skill ของ Natasha เนี่ยมันจะทำการ heal ต่อเนื่องสวนกับ damage ต่อเนื่องที่ตัวละครตัวนั้นโดนอยู่ด้วยนั่นเองครับผม น้องหมากหยก ทุกครั้งที่เรากด skill จั่วไพ่ให้กับน้องหมากหยกเนี่ยมันจะมีการ buff damage มาให้กับน้องเขาด้วย ซึ่ง buff ตรงนี้เนี่ยมันจะหายไปทันทีหลังจากที่จบ turn ของน้องหยก แต่ถ้าเราสามารถกด ulti ได้ก่อนที่มันจะจบ turn เนี่ย มันก็จะทำให้ตัว buff นั้นยังคงอยู่ และเราจะสามารถใช้ buff อันนี้ไปเสริม damage ให้กับ ulti ของน้องหยกได้ด้วยนั่นเองครับ Sampo และหลายคนอาจจะคิดว่า skill เทคนิคของ Sampo เนี่ยเอาไว้ใช้หนีอย่างเดียวหรือเปล่า แต่ในความเป็นจริงคือไม่ใช่นะครับ เพราะว่า skill เทคนิคของ Sampo จะทำให้ turn ของศัตรูนั้นถูก delay ลงมา 25%ด้วย Seele นี่น่าจะเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวเลยครับ ที่สามารถสร้าง turn พิเศษมาให้กับตัวเองได้ และ turn พิเศษของเซเล่เนี่ยมันจะไม่ถูกนับว่าเป็นการใช้ turn นั่นหมายความว่าเซเล่เนี่ยจะสามารถใช้ buff ต่างๆ ได้คุ้มมากๆ เพราะว่าใน1 turn เนี่ยเซเล่เขาจะสามารถโจมตีได้ถึง 2 ครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยขึ้นอยู่กับจังหวะในการเล่นของเรา มันก็เลยทำให้ตัวเซเล่เนี่ยครับกลายเป็นตัวละคร DPS ที่สามารถดึงประสิทธิภาพจาก buff ต่างๆ ได้เกินพิกัดมากๆ Serval เราสามารถเล่นให้ Serval เนี่ยเป็นตัวละครประหยัด skill point โดยการกดโจมตีปกติ คล้ายๆกับของ Hook ได้ด้วยนะครับผม เพราะว่าตัวเธอนั้นมี passive ที่จะสร้าง damage เพิ่มเติมเวลาโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะช็อตไฟฟ้าอยู่ทุกตัวเลยครับ ซึ่งความสามารถนี้ก็จะช่วยทำให้การโจมตีปกติของ Serval เนี่ยมี damage ที่แรงขึ้น แถม damage จะเป็นรูปแบบ AOE ด้วยนะครับ Silver Wolf จำไว้เสมอนะครับว่า skill ของ Silver Wolf เนี่ยจะสร้างจุดอ่อนตามธาตุของตัวละครในทีม ซึ่งมันไม่มีทางสร้างจุดอ่อนซ้ำกับศัตรูที่มีอยู่แล้วแน่นอนครับ นั่นหมายความว่ายิ่งเราจัดทีมที่มีธาตุเหมือนกันมากเท่าไหร่ มันก็จะช่วยทำให้ skill ของ Silver Wolf เนี่ยสร้างจุดอ่อนได้ง่ายขึ้นด้วยนั่นเองครับ Sushang เราสามารถให้น้อง Sushang เนี่ยโจมตีได้ 3 ครั้งเลยนะครับ วิธีการก็คือกดโจมตีปกติ หรือไม่ก็กด skill เพื่อออก action ไป 1 ครั้งก่อน หลังจากนั้นก็กด ulti เพื่อทำการเร่ง turn ให้กับ Sushang ขึ้นมาได้ตีอีกรอบหนึ่งนั่นเอง Tingyun ในโหมด auto เนี่ยครับ Tingyun จะใช้ skill point เพื่อ buff ให้กับตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีเยอะที่สุดในทีมเสมอ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะกังวลว่า AI ของ Tingyun เนี่ยมันจะโง่แบบใช้ skill point ซ้ำๆใส่เพื่อนร่วมทีมหรือเปล่า ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่นะครับ เพราะว่า Tingyun เนี่ยจะไม่มีทางใช้ skill อีกครั้งหนึ่งแน่นอน ถ้าหาก buff ของ Tingyun เนี่ยยังทำงานอยู่ ดังนั้นใครที่กังวลว่า AI ของ Tingyun จะกิน skill point เยอะเนี่ยก็หายห่วงได้เลยนะครับผม เวล ulti ของลุงเวลเนี่ยครับ นอกจากจะ delay turn ของศัตรูได้แล้ว มันยังสามารถกักขังศัตรูได้ด้วย ซึ่งสถานะกักขังเนี่ยมันสามารถแก้ทางกับบอสบางตัวได้ด้วย อย่างเช่นบอสพิโลที่จะเป็นการขัดขวางไม่ให้มันโจมตีสวนกลับใส่ตัวละครในทีมเรา หรือไม่ก็บอสหุ่นยนต์ขี้โมโห ที่จะเป็นการขัดขวางไม่ให้มันเปิดใช้งานโหมดลงโทษนั่นเองครับ กระสอบทราย ก่อนที่เราจะกด ulti เนี่ยครับ เราควรกดใช้ skill เพื่อเปิด passive ก่อน เพราะถ้าเรากด ulti ไปเลยโดยที่ไม่มี passive เนี่ย มันจะทำให้กระสอบทรายของเราไม่ได้ buff เพิ่ม damage critical และมันจะส่งผลทำให้ ulti เนี่ยมี damage น้อยลงกว่าเดิมด้วยนั่นเอง หยูคง skill buff damage ของหยูคงเนี่ยครับจะค่อยๆหายไปในทุกๆ turn ที่ตัวละครฝั่งเราเนี่ยได้ออก action แต่มันจะยกเว้นอยู่กรณีหนึ่งนั่นก็คือการกด ulti เพราะว่า ulti เนี่ยมันจะไม่นับว่าเป็นการใช้ turn มันก็เลยทำให้การกด ulti ของเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยังสามารถใช้ buff ของหยูคงได้อยู่ แถมมันไม่เสียจำนวน buff ด้วย ดังนั้น skill buff ของหยูคงเนี่ยครับจะค่อนข้าง buff damage ให้กับ ulti ของเพื่อนร่วมทีมได้คุ้มค่ามากๆเลย ส่วนตัวละครต่อไปก็อ้าวหมดแล้วเหรอ อ่ะโอเค ก็นั่นแหละครับ คือ 1 ทิปและเทคนิคการเล่นสำหรับตัวละครทุกตัวในเกม Honkai Star Rail ผมก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยทำให้คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านได้ข้อมูลอะไรกลับไปบ้างนะครับ และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนมีทิปหรือเทคนิคการเล่นที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกต่อกันได้เลยนะครับผม โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไว้เจอกันใหม่อีกทีหนึ่งคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ